ครับพ่อครัวอินดี้ครับ วันนี้จะพามาทำเมนู หมูทอด สูตรกรอบนอกนุ่มในผัดซอสเปรี้ยวหวานนะครับ เรามาเริ่มหมักหมูก่อนนะครับ ใช้เป็นเนื้อหมูหรือเนื้อปลาก็ได้ครับ วันนี้ผมใช้ทั้งสองอย่าง รวมกันนะครับ เทลงไปใน กระมังเราก่อนนะครับ ผงปรุงครึ่งช้อนชาครับ ไข่ไก่ครึ่งฟองนะครับ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พักทิ้งไว้ครับ ครับ จากนั้นเรามาชุบแป้งหมูและเนื้อปลาเราเลยนะครับ โดยใช้เป็น แป้งข้าวโพดแห้งนะครับผม ชุบแบบแห้งนะครับ มาชุบกันเลยครับ นี่นะครับ พลิกซ้ายพลิกขวานะครับ แล้วก็มาพักไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ผมชุบเนื้อปลาก่อนนะครับ ซ้ายพลิกขวานะครับเอามาพักไว้นะครับ ชุบอย่างนี้จน ครบนะครับ ปริมาณของเราเลยนะครับ ชุบแบบนี้นะครับ ครับ จากนั้นเรามาเตรียมทอดกันเลยนะครับ โดยใช้ น้ำมันร้อนกลางๆนะครับ ลงไปทอดเลยนะครับ ลงไปเลยนะครับ ลงไปทีละชิ้นนะครับ ครับ หมูเราก็จะได้ที่นะครับ เร่งไฟให้แรงๆนะครับ เพื่อจะไล่น้ำมันนะครับ หมูเราของเราจะได้ไม่อมน้ำมันนะครับ หมูกับเนื้อปลาของเราครับ เร่งไฟแล้วนะครับ ได้ที่นะครับ ตักออกเลยนะครับ เอาไฟลงก่อนครับ มาพักไว้นะครับ เรามาดูเครื่องผัดกันต่อเลยนะครับ ก็จะมีหอมใหญ่นะครับ มะเขือเทศ ต้นหอมหั่นท่อนนะครับ สับปะรดครับ แล้วก็กระเทียมจีนสับนะครับ โอเคนะครับ ครับ จากนั้นเรามาปรุงซอสและเตรียมผัดกันเลยนะครับ กระเทียมจีนสับนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ กระเทียมจีนใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยเครื่องผัดเปรี้ยวหวานของเรานะครับ จากนั้นเรามาใส่ส่วนผสมของซอสเลยนะครับ น้ำเปล่า 4 ช้อนโต๊ะครับ ซอสมะเขือเทศ 3 ช้อนโต๊ะครับ ใส่หมดนะครับ ซอสพริกนะครับ 3 ช้อนชา น้ำตาลทราย 4 ช้อนชาครับ เกลือป่นปลายช้อนชาครับ ตั้งให้เดือดนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาเนื้อปลาเนื้อหมูหรือที่เราทอดพักไว้นะครับ ลงเลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม เข้ากันดีนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมไปตักใส่จานเลยกันเลยนะครับ ครับ จากนั้นมาตักใส่จานเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ หมูเปรี้ยวหวานสูตรทอดกรอบนอกนุ่มในนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ